เจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และตำรวจประจำจังหวัดกระบี่ไปตรวจค้นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดรวม ห้า จุดค่ะอยู่ในจังหวัดกระบี่ สาม จุดและที่จังหวัดตรังอีก สอง จุดนะคะเป็นที่ตั้งของบริษัทจดทะเบียนนิติบุคคลมีผู้ครอบครองที่เชื่อมโยงกับอดีตผู้บริหารชุมนุมสหกรณ์ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีพิเศษแล้วนะคะจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อเข้าร่วมครอบครองทำประโยชน์จากชุมนุมสหกรณ์เช่นยกร่างและทำสัญญาระหว่างบริษัทกับชุมนุมสหกรณ์ในรูปแบบที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองกับพวกพ้องใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานราชการเป็นเครื่องมือค่ะนอกจากนี้ยังพบอดีตผู้บริหารบางคนนำรถส่วนตัวมาร่วมรับจ้างขนย้ายปาล์มน้ำมันจากชุมนุมสหกรณ์บางรายโอนรถยนต์บรรทุกพ่วงมาเพื่อเป็นการชำระหนี้ของตนเองผลการตรวจสอบยังพบเอกสารหลักฐานเชื่อมโยงการทุจริตพบสมุดบัญชีเอกสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องหลายรายการจึงยึดไว้ตรวจสอบและเร่งสอบสวนเพื่อขยายผลกับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ